สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนคะ นี่คือเด็กๆมาคอยกินข้าวเย็นนะคะ ตอนนี้เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ น้องโค้ก น้องบี้ พี่สไปซ์ น้องบู้ แล้วนี่แม่ขาวนะคะ เนี่ย ตอนนี้ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วนะคะ ขาดตัวเดียวคือแม่ดำเล็กนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ได้เวลาแล้วร้องกระจองงอแงกันแล้วกับข้าวพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่เทใส่ชามนะคะ บู้กับบี้นี่ชวนกันมาพร้อมกันเลยเดี๋ยวนี้ทุกวันเลยนะคะ กินข้าวเนาะกินข้าว แม่ขาโอ้นั่งเฝ้าประตูไม่ให้เพื่อนขึ้นบ้านเลยเหรอลูกห่วงพื้นที่เป๊ปซี่มาแล้วนะคะ เป๊ปซี่อยู่ท้ายรถนะคะ เดี๋ยวไปดูเป๊ปซี่กับพี่กล้ากันนะคะมาขอมาลูกมาเดินตามแม่มา พี่กล้ามาแล้วนะคะ ทุกคน พี่กล้าหิวยังคะโอ้หิว ไหนขอดูหน้าหน่อยวันนี้มีแผลไหม โอ้ยมีแผลใต้ตาด้วยไปกัดกับใครมาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็หายเนาะครูตั๊กยังไม่กล้าลูบหัวพี่ก้านะคะ ทุกคนกลัวพี่ก้ากัดนะคะ แม่ขาวไหนเป๊ปซี่ไหนเป๊ปซี่มากินข้าวลูกเป๊ปซี่ เป๊ปซี่อยู่ไหนคะลูกเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะคะสงสัยกระโดดเข้าไปในรถยนต์นะคะ ทุกคนเป๊ปซี่อยู่ไหนลูก นี่ไงมาแล้วค่ะทุกคนเป๊ปซี่รอกินข้าวนะคะอุ้ยเหมือนกันมากเลยทั้งหางลำตัวตาหูเหมือนกันหมดกับแม่ขาวเลยนะคะ คิดถึงมิลินดานะคะเมื่อคืนก็ขี่รถไปผ่านไปดูนะคะทุกคน ไม่เจอนะคะเจอแต่แมวตัวอื่นเต็มไปหมดเลยนะคะบริเวณ 6-7 หอพักนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเลยกินข้าวเลยโอเคปะปะ ค่ะทุกคนคะให้พี่ขาวกับเป๊ปซี่เป็น ตัวแรกเลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นพี่ขาวไม่ยอมนะคะทุกคน เดี๋ยวยังเหลือบูบี้แล้วก็โค้กสไปซ์แล้วก็แม่ดำเล็กยังไม่ได้ชามนะคะ แล้วนี่พี่กล้าค่ะทุกคนนี่ค่ะ ได้กินทุกตัวนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้ปลาทูตัวใหญ่มากนะคะ พี่กล้าค่อยๆกินนะคะ สุดหล่อของคุณแม่เดี๋ยวไม่อิ่มแม่เติมให้นะคะลูก แล้วนั่นดู บู้มาคอยนะคะทุกคนบู้ยังนั่งคอยอยู่นะคะส่วนบี้อยู่กับน้ำอัดลมนะคะ ชามน้ำพร้อมนะคะ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆกินนะลูกนะเดี๋ยวครูตั๊กเอาข้าวไปให้เด็กๆฝั่งน้ำอัดลมกับบูบี้ก่อนนะคะ ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้คุณแม่ดำเล็กวิ่งมาแล้วนะคะ ทันพอดีเลยนะคะ น่ารักนะคะภาพนี้ กว่าจะได้ภาพนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ น้องบี้น้องบู้แม่ดำเล็กสไปซ์โค้กแล้วก็แม่ดำเล็กไม่ได้กินชามข้าวกับสไปซ์กับโค้กนานมากแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเขาต้องแยกชามนะคะ ดีใจนะคะที่เห็นภาพนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วนี่ค่ะ น้องบู้ น้องบี้ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะพากันวิ่งกลับบ้านตัวเองนะคะ พี่กล้าแม่ขาวเป๊ปซี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ครูตั๊กปล่อยไว้ฝั่งโน้นเลยนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้เด็กๆก็ บางส่วนกำลังกินข้าวกันอยู่นะคะ แต่ว่าโค้กกับสไปซ์เดินออกกลุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย กินหมดเลยนะคะ น้องบี้เนี่ยบูวิ่งกลับแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ส่วนแม่ดำเล็กยังอยู่เลยนะคะ ดูน้องบี้นะคะ ทุกคน นี่น้องโค้กนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งครูตั๊กเติมอาหารเม็ดให้ก็จะพากันกินอีกนะคะ แม่ดำเล็กวันนี้ทำไมกินช้ากว่าเพื่อนเลย นี่คุณแม่ดำเล็กนะคะ นี่น้องบี้ <laughs> ไหนล่ะที่สไปซ์อยู่ไหนอ๋อสไปซ์อยู่หน้ามอไซค์คุณครูตั๊กนะคะ ตรงล้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู พี่กล้าแล้วก็เป๊ปซี่แล้วก็แม่ขาวกันนะคะ อ้าวเหลือแต่จาน <laughs> ทำไมเหลือแต่จานเปล่า ไม่เห็นสักตัวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณตั๊กให้ดูนะคะ ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นี่ข้างหลังค่ะ นี่จานพี่กล้านะคะ แมวไม่เห็นแล้วนะคะ พี่กล้าหายไปแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูจานของ แม่ขาวกับเป๊ปซี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวคุณตั๊กจะเติมให้เด็กๆไม่ต้องห่วงนะคะ อยู่ไหนกันอ๋อ อยู่นี่ค่ะทุกคนแม่ขาวกับน้องเป๊ปซี่เดี๋ยวคุณแม่ตั๊กเติมข้าวให้นะคะ พี่กล้าไปไหนอะลูกขำจังเลยพี่กล้าอยู่ไหนคะเดี๋ยวแม่เพิ่มให้เนาะ โอ้พี่กล้าอิ่มแล้ววิ่งเลยนู่นค่ะทุกคนนู่นพี่กล้าไปแล้วค่ะไกลๆนู่นค่ะเห็นไหมคะ นี่จานยังไม่ได้ขอบคุณครับเลยเดี๋ยวคุณตั๊กถ่ายดูเห็นเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ทำไมซูมไม่ได้นี่ค่ะพี่กล้าวิ่งไปหอพักแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นแต่ตูด <laughs> พี่กล้าไปแล้วเดี๋ยวคุณตั๊กเก็บจานของพี่กล้าแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณตั๊กเพิ่มข้าวให้กับน้องเป๊ปซี่กับแม่ขาวเรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็รอบดึก จะมีอาหารเม็ดอีกนะคะ พี่ขาวยังไม่ได้พาลูกลงมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มน้ำอัดลมกันอ้าวบู เมื่อกี้วิ่งกลับบ้านแล้วทำไมวิ่งกลับมาอีกมารับน้องบี้กลับเหรอคะ ลุงโจ้เรียกแล้วเปล่ารักแม่รักรักหนู แม่รักหนู น่ารู้เรื่องนะคะทุกคนเมื่อกี้เห็นวิ่งกลับแล้วเด้อ ไหน มาให้แม่อุ้มหน่อยได้ไหม ค่ะทุกคนน้องบูนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แอบดูน้องโค้กกินข้าวน้องโค้กกับสไปซ์เดินมากินข้าวอีก <laughs> เดี๋ยวดึกๆก็ยังกินกันได้เรื่อยๆนะคะ เด็กๆ วันนี้อากาศเย็นมากนะคะ วันนี้ครูตั๊กไม่มีสอนภาคบ่ายแล้วก็ภาคค่ำไม่มีนะคะ มีแต่ภาคเช้านะคะ ก็เลยสบายนะคะ วันนี้ เมื่อสักครู่นี้ไปเดินถนนคนเดินมาได้กับข้าวมาตั้งเยอะเลยนะคะ เพราะวันนี้ครูตั๊กจะนอนที่ห้องเรียนกับเด็กๆนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมงานปีใหม่ให้เด็กๆที่จะจัดวันเสาร์นี้นะคะ ไปไม่อิ่มเหรอลูกเดี๋ยวแม่เพิ่มให้นั่งไงจานข้าวไปเหลืออยู่มานี่ดิมารักจิมาสวัสดีค่ะ FC หน่อย นี่ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ลูกไม่อาบน้ำเท่าไหร่เราก็บอกว่าหอมนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่เติมข้าวให้นะคะ คนสวยของแม่ ดีใจนะคะ เมื่อวานตอนเช้ากลับมาสไปซ์เป็นตัวแรกทำหน้าที่แทนณเดชน์นะคะ คือวิ่งมารับคุณครูตั๊กเลยนะคะ ปกติจะเป็นณเดชน์นะคะ จะวิ่งรับกระเป๋าเดินทางคุณครูตั๊ก <laughs> แต่เมื่อวานเป็นสไปซ์กับโค้กนะคะ <laughs> คิดถึง จุ๊บจุ๊บ <laughs> ค่ะทุกคนคะยังไงคลิปวันนี้คุณครูตั๊กคงต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บจานเด็กๆไปล้างนะคะ แล้วก็ว้าเอาไปไปไป กินต่อ <laughs> เดี๋ยวครูตั๊กจะ เดี๋ยวหาน้องบี้ก่อนนะคะ ทุกคนมืดแล้วนะคะ เอา บี้ก็กลับแล้วนะคะ ทุกคนไม่เห็น <laughs> ทุกคนคะ แม่ขาวกับน้องเป๊ปซี่ ยังนั่งอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เห็นนี่ค่ะ ค่ะยังไงวันนี้คุณครูตั๊กลาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปคลุกตับให้ตำลึงนะคะ ตำลึงยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งตำลึงก็จะร้องเรียกนะคะ แล้วก็จะได้กินพร้อมกัน แน่ แน่แน่ใครนี่ใครนี่ ค่ะทุกคนคะยังไงคลิปวันนี้คุณครูตั๊กกับลูกๆขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นี่แม่ขาวค่ะ